ให้ผมยัง ให้ผมยังเนี่ย เดี๋ยวดิ มันเยอะเลยอะ อย่าพึ่งเลยขออีกทีนึง โอ้ย เรียบร้อยครับ โอ้โห ได้อย่างสมตั้งใจเลยฮะ เย้ได้แล้วเว้ยทุกคนผมได้แล้ว แล้วใส่ยังไงทีนี้
AKATSUKI บอกว่าม้าดีดกะโหลก
ได้แล้วเอ๋พี่ได้แล้ว